สวัสดีครับนักเรียนคุณครูชื่อคุณครูบอย วันนี้คุณครูจะมาสอนวิชาคณิตศาสตร์ในติวซัมเมอร์นะคะครูยังไม่รู้จักชื่อเลยอ่ะมีใครบ้างกันเนี่ย
ต้นหอมค่ะ รันค่ะ จีมค่ะ น้ำฝนค่ะ
ใบหอมค่ะ
นัท ผู้การค่ะ เจสนะ
ออมค่ะ
นี่ไม่ชื่อหอม
นักเรียนครับวันนี้เราจะมาเรียนกันเรื่องเดทของเมทริกซ์นะครับ2คูณ2ระหว่าง3 4 ลบ5 1เดทนะครับคือการคูณไขว้ ระหว่าง3 4 ลบ5และ1 3 4 ลบ5และ1นะครับ ได้เท่าไหร่กันเอ่ย3คูณ4
12
12นะครับลบลบ
ลบห้า เป็นบวกห้า
บวก5นะครับ เดทนี้เท่ากับเท่าไหร่ครับนักเรียนช่วยกันตอบเร็ว
10หนูจะตอบหนูค่ะ
ไม่เป็นไรเดี๋ยวครูจะให้คนนั้นตอบดีกว่า ยืนขึ้นครับ
ลำเอียง
ตอบเท่าไหร่เอ่ย
6ค่ะ
ใช่เหรอไม่ใช่มั้งหรือว่าเพื่อนคนไหนจะตอบ
หนูค่ะ
ตอบเท่าไหร่ครับ
17ค่ะ
ถูกต้องปรบมือให้เพื่อนหน่อย เลย ตอบเลย วันนี้เราจะมาสอบกันเรื่องเมทริกซ์กันแล้วนะครับครูแจกกระดาษข้อสอบให้ก่อน ส่งมาทางด้านหลังเลยครับ ทำเลยครับทำข้อสอบได้เลยนะครับ ครูให้เวลา30 นาที เดี๋ยวคุณครูไปเข้าห้องน้ำก่อนนะครับรีบๆทำนะครับ มาเก็บข้อสอบแล้วนะครับ มาหมดเวลาแล้ว ทยอยส่งขึ้นมาเร็วๆ นักเรียนออกไปได้พรุ่งนี้บอกคะแนน
ขอบคุณค่ะ
วันนี้คุณครูจะมาแจกข้อสอบที่นักเรียนทำไปนะครับว่าได้คะแนนกันคนละกี่คะแนน ทยอยส่งไปเลย นักเรียนครับพรุ่งนี้เราจะสอบ ครั้งที่2กันนะครับเตรียมตัวมาให้ดีได้ข้อสอบเสร็จแล้วก็ออกห้องได้เลยครับวันนี้ครูให้อีก1วัน
ออมทำอะไรอยู่หรอ
ออมได้เท่าไหร่อ่ะ
ไหนขอดูหน่อยสิ ได้แค่นี้เองเหรอ
เป็นไงมีแค่นี้เหรอ
โง่จริงเลย
โง่
ทำไมต้องโง่อย่างนี้ฮะ
โง่
โง่จริงๆเลยไม่ต้องมาเรียนนะคราวนี้อ่ะมันเรียนได้ไงเนี่ยทำคะแนนได้แค่นี้แหละฮะใช่
เนี่ย แล้วมาโง่เลยมาเรียนทำไมฮะ
ไม่เข้าใจทำไมไม่ยกมือถามครูเราเวลาเรียนน่ะ
มาเรียนทำไมเนี่ย
โง่จริงๆเลย
นางโง่
โง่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 
ไปพวกเราไปกันเถอะ
ทำไมฉันถึงได้คะแนนน้อยขนาดนี้ คราวนี้ฉันต้องสอบผ่านให้ได้
นักเรียนเข้ามาสอบครั้งที่2ได้แล้วครับ มารับใบข้อสอบเลยนะครับ เรียนเริ่มสอบได้แล้วครับ น้องออมมานั่งด้านหน้าเร็วๆ คราวนี้ดูตั้งใจมากเลยนะ ครับวันนี้คุณครูจะมาแจกคะแนนที่นักเรียนทำกันนะครับ ดูซิคราวนี้เหมือนกับว่าจะได้น้อยยังไงก็ไม่รู้ อ้าวส่งไปได้หลาเลยครับ
อะไร
ไปยิ้ม